มาแล้วเลยนะ อี พี สองของเราครับ วันนี้เรามาดูนกนะฟอพัสของเราวันที่สองนะครับ ตอนแรกที่เราบอกอุ้ย ตกใจอะไรของมันเนี่ย
หนูกลัว
<laughs> ได้ยินเสียงเราหรือเปล่า นี่ดูกระจอกชวากำลังจะพูดถึงฟอพัสกระจอกยังจะได้จะไปแย่นกลูก
ยังไม่ได้ใหญ่แค่แกล้ง
ครับ ไม่ได้แกล้งนกไม่ได้ลูกนกมันสวยน่ารักนะนี่กระจอกชวานะตอนแรกมันอยู่ในรังแล้วได้ยินเสียง ได้ยินเสียงถ่ายคลิปออกมาจากรัง เอามามาดูดิมันอยู่ในรังแล้วได้ยินเสียงเราถ่ายคลิปมันออกมาจากรังเนี่ยสวยจอกชวาสีสวยสุดๆไม่ต้องเปิดก็ได้หรอกนะ เดี๋ยวมันตื่นนี่ไง โอเคเดี๋ยวให้มาหมาคุมไว้นะ มันตื่นแสงโอเค โอเคโอเคพอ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 เรามาดูฟอพัสของเรา นี่ที่วันนั้นบอกว่าโน้ยเรด้าไม่สิที่บอกว่าลูกป้อนเออลองไหมมันกินดูว่ามันกินได้เนี่ยมันเราก็ไม่ต้องป้อนมันแล้ว
เริ่มกินอาหาร
ใช่เริ่มกินอาหารได้แล้วนี่
ยอด ยอด
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนู่นเข้าไปรออยู่ในกรงแล้ว หวังว่าจะจับคู่นะมามานะ จับคู่ออกลูกออกหลานให้น้องเรด้านะไอ้เจ้า ข้างในมันชื่ออะไรครับหมามา
เอลซ่า
ข้างในชื่อเอลซ่าข้าง
น้องเรด้าเป็นคน
อันนี้บูบ้าบูบ้า
น้องเรด้าเป็นคน
บูบ้า
ชื่อตลกเลย
ตั้งไหม
อ๋อน้องเรด้าเป็นคนตั้งบูบ้ากับเอลซ่าเอลซ่าไปรอในกรงแล้วนะไอ้บูบ้ายังนั่งกินอยู่ตรงนี้อะทาไหม
บูบ้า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 
ดูนะครับวันนี้เราก็เพิ่งจะเป็นวันที่สองนะเรด้าเนาะ
อาจารย์ต้องกดตอนนี้หรือเปล่า
เนอะ ได้ไม่ต้องแล้วลูกเรากดแล้วครับ ตอนนี้เราแค่มานั่งดูเฉยลูก ดูว่าเจ้าบูมบ้าทำอะไรให้ได้กินกับกรอบ
ใช่
หน้ามอมแมมเชียวตอนเพราะว่าเพิ่งจะป้อนอาหารไปนะ
หิว
<laughs> กินอาหารได้แล้วดีจังเลย ส่วนตัวนู้นเอลซ่าไปนอนรอในกรงแล้วนะ ดูเหมือนเขายังจะเข้าเข้าตรงรูเล็กๆนั่นไม่เป็นนะครับก็เลย เปิดฝาไปเลย เปิดฝาให้เขาเห็นไปเลยเข้าไป นี่ คนขายบอกว่ายังเป็นนกเด็กอยู่นะก็ ให้เขาเข้ากู้กันก่อนแล้วกันเนาะยังไม่ต้อง เอ่อรังยังไม่ต้องมิดชิดอะไรหรอก <laughs> เพราะว่าเขายังออกไข่ให้เราไม่ได้นะ เดี๋ยวรอให้ห้าหกเดือนก่อน
แต่มาล้างตัวให้คนนี้กันนะ
ตัวไหนลูกล้างตัวให้บูมบ้างนี่เหรอ
ใช่ บางมันตัวสกปรกมาก สูตรเอลซ่าก็ต้องล้างเหมือนกัน
กินอาหาร เหรอแล้วจอกชวาเราอ่ะลูก
โดยเชื่อว่าก็สะอาดดีนะสะอาดมากแต่ว่ามันต้องต้องใส่ฟองนิดนึง
สีขาวดีเนาะ ไม่ต้องใส่ฟองเยอะใช่ไหม จะดีเลยลูกนกเดี๋ยวมันก็อาบน้ำเองนะนี่มันมีน้ำแล้วก็มีอาหารของมันด้วยนะ นี่เหมือนเดิมนะเราเลี้ยงไว้หลังบ้านนี่สายยางเพิ่งจะทำความสะอาดไปนะ อาหารมันก็หล่นแล้วก็สายยางฉีดลงมาล้างสบาย
อันนี้
ดูมันจะเป็นยังไงต่อดีได้ดีได้นะ
อันนี้ก็ตกใจจะจะจะ
อีพีสองแล้วจะทำมันแล้ว อี พี สองแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดต อี พี สาม สี่ ห้า ดูซิว่าเจ้าฟอพัสก็กินอาหารเองได้จริงหรือเปล่า ถ้ากินได้แล้วเราก็ไม่ต้องป้อนแล้วนะลูกนะ
อือฮึจะได้ไม่ต้องกินอาหารเหลวเหลวสกปรก
<laughs> คงเบื่ออาหารเหลวๆแล้วนะกินอาหารแบบนี้แล้วมันกินได้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ
เหลวเหลวแต่ว่ามันเหม็น
โอเคแล้วลูกมันกินได้แล้ว
แต่ว่าปลา แต่ว่าปลามันก็ตดค่ะ
โอเค อี พี สองเราให้ดูแค่นี้แล้วกันเนาะวันที่สองของการเลี้ยงฟอพัสแล้วก็กระจอกชวา
What the
โอ้ยเสียงเนื้อน้ำเสียงว่าเสียง ปั๊มน้ำได้ไง
What the what is it?
นี่ <laughs> จะทำให้มันชินนะมันคงจะชินแล้วล่ะเสียงปั๊มน้ำจอกชวาสวยมากนะสีขาวจริงๆพ่อก็ชอบกระจอกชวาตัวนี้เลยด้านสวยดี
เดี๋ยวมันต้องแก้มันนิดหน่อย
สวยจริงๆแม่ดูไปดูมามันสวยนะกระจอกชวาเนี่ย
เช้าเช้ามาจะมาป้อนมันตรงเนี้ย
อืมหมอมันน่าจะกินได้แล้วแต่หมาม่าอาจจะลองป้อนดูอีกทีก็ได้อ่าเริ่มง่วงแล้วจะหลับจะหลับ <laughs> โอเคเราไม่กลัวไปแล้วเราปล่อยให้นอนไปแล้วกันได้แล้วนะแล้วก็บ๊ายบายเดี๋ยวเราค่อยมาดู อี พี ต่อไปดีกว่า
ตอนนั้นน่ะตอนตัวนั้น
โอเค งั้นวันนี้บ๊ายบายก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดู อี พี ต่อไปครับผม
เอลซ่ายังกินไม่ได้ไง